สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้มาพร้อมกับมวลอากาศเย็นสองระลอกที่จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยนะครับมีทั้งลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงและลมหนาวกำลังแรงนะครับซึ่งจะทำให้อุณหภูมิลดลงได้ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสขณะที่ยังคงต้องจับตาพายุหมุนเขตร้อนที่กำลังจะก่อตัวบริเวณของทางด้านทะเลตอนใต้ของฟิลิปปินส์นะครับมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวลงสู่พื้นที่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนล่างแล้วก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้ามาสู่พื้นที่ของภาคใต้ของประเทศไทยนะครับซึ่งต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับไล่เลียงประเด็นต่างๆเหล่านี้ไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มต้นกันด้วยบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าลมหนาวที่จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะครับในช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้กับลักษณะเช่นนี้จะทำให้อุณหภูมิลดลงได้ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสทำให้อากาศเย็นถึงอากาศหนาวและก็มีลมแรงนะครับส่วนบริเวณยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดครับในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ธันวาคมนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนก็จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ครับทำให้อุณหภูมิจะลดลงได้อีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นกับอากาศหนาวถึงหนาวจัดและก็มีลมแรงเกิดขึ้นนะครับ ขณะที่มรสุมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงตลอดช่วงนะครับทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงไปด้วยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงสองเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรอุตุนิยมวิทยาเตือนให้ประชาชนเฝ้าระมัดระวังนะครับดูแลสุขภาพทั้งเรื่องของอากาศหนาวเย็นบริเวณภาคใต้ก็ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะครับส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เราจับตากันอยู่ซึ่งอยู่ตอนใต้ของทะเลฟิลิปปินส์นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเห็นแนวโน้มมีทิศทางที่จะเป็นรูปเป็นร่างเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งจากแบบจำลองสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และแบบจำลองสภาพอากาศของต่างประเทศนะครับก็ให้แนวโน้มมีทิศทางที่จะพัฒนาตัวขึ้นกลายเป็นพายุได้นะครับก็จะเป็นระดับพายุดีเปรสชันแล้วก็เป็นพายุโซนร้อนนะครับตั้งแต่ สิ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับหลังจากที่พัฒนาตัวหากเป็นพายุโซนร้อนก็จะได้รับการตั้งชื่อว่าพายุกรอวาญนะครับเป็นชื่อของไม้พันธุ์ชนิดหนึ่งนะครับหรือว่ากระวานนั่นเองนะครับประเทศกัมพูชาเป็นผู้ที่ตั้งชื่อให้นะครับมีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวครับกลายเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็จะเคลื่อนลงสู่พื้นที่บริเวณของทะเลจีนใต้ตอนล่างเข้าใกล้ปลายแหลมยวนของเวียดนามนะครับตั้งแต่ช่วงของ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็จะมีผลกระทบกับประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับซึ่งจากแบบจำลองสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับก็มองเห็นนะครับว่าพายุลูกนี้จะพัฒนาตัวมีกำลังค่อยๆแรงขึ้นครับหลังจากนั้นเมื่อลงสู่บริเวณของพื้นที่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนล่างก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงนะครับแต่ในช่วงของการอ่อนกำลังลงมีโอกาสที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณของพื้นที่ภาคใต้ในขณะที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับก็จะเคลื่อนขึ้นสู่ชายฝั่งบริเวณของทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่ยะลาสงขลาจังหวัดตรังจังหวัดสตูลนครศรีธรรมราชนะครับสุราษฎร์ธานีแล้วก็ออกไปทางพังงาและก็ลงสู่พื้นที่ของทะเลอันดามันนะครับนี่เป็นแบบจำลองสภาพอากาศที่ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ได้คาดการไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาที่จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับสีชมพูเข้มๆผ่านจุดบริเวณไหนตรงไหนตรงนั้นจะมีฝนตกหนักนะครับซึ่งก็มองเห็นจากแบบจำลองนะครับว่าพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักตั้งแต่พื้นที่ของยะลาสงขลาจังหวัดตรังนะครับแล้วก็พื้นที่นครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพื้นที่ของพังงาเหล่านี้เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะต้องเฝ้าระมัดระวังการเกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่แต่ว่าคำเตือนนั้นนะครับยังคงมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นการคาดการณ์ในระยะกลางครับต้องจับตาดูในระยะอันใกล้ว่าลมหนาวที่แผ่ลงมาปกคลุมนั้นจะกดลงมาให้พายุลูกนี้เคลื่อนตัวในต่ำกว่านี้ได้หรือไม่นะครับซึ่งเราก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งมาตรวจสอบในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นจะส่งผลทำให้พื้นที่ภาคใต้เกิดฝนตกหนักได้นะครับซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ให้พื้นที่เอาไว้มีทั้งสีแดงและสีเหลืองนะครับพื้นที่สีแดงก็ไล่มาทางฝั่งตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นราธิวาสยะลาปัตตานีสงขลาพื้นที่ของนครศรีธรรมราชพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับรวมถึงเกาะพะงันเกาะสมุยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากส่วนพื้นที่สีเหลืองพังงากระบี่ตรังและจังหวัดสตูลครับก็เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักนะครับสำหรับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงก็ต้องเฝ้าเตรียมพร้อมและระมัดระวังรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะครับและทั้งหมดนี้คือดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์นะครับคุณผู้ชมสามารถ ปักหมุดสอบถามใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับว่าพื้นที่ไหนมีโอกาสเกิดฝนตกอย่างไรเราก็จะนำมาอัปเดตให้กับผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมอิทธิพัฒน์ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ